สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุไฟในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุไฟก็ได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนู วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะเป็นคนโสดที่อาจจะยังไม่ได้คบคุยกันกับใครในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนโสดที่อยู่ในความสัมพันธ์สถานะยังโสดนั่นเองนะ พลังงานของคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุไฟ คุณจะสามารถดึงดูดใครเข้ามานะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะ ว้าว สัญญาณของคนคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ เรื่องของการงานนะ เป็นคนที่ขยันตั้งใจนะคะ ความขยันความตั้งใจของเขาจะดึงดูดความสำเร็จความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินนะ อาจจะมีสัญญาณของคนทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ที่จะมีการรอคอยจังหวะเวลาการเจอกันกับคุณนะคะ ในชีวิตเขาน่าจะเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามไทม์ไลน์นะคะ ไม่เป็นไปตามกำหนดการ อาจจะไม่เป็นตามที่ตั้งใจไว้นะแต่ผู้อ่านเห็นว่าด้วยความขยัน ด้วยความใจเย็นหรืออะไรหลายอย่างที่เขาจะจัดการในชีวิตนะคะ เขาจะเอาอยู่นะ แล้วก็เขาก็จะไม่ท้อแท้ไม่หวั่นไหวนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไง เขาก็จะรอคอยที่จะพบเจอคู่ของเขานะ ที่สำคัญเมื่อเขากับคุณพบเจอกันนะคะ สัญญาณ The Star ขึ้นมาเลย กรี๊ดยาวๆมากๆนะคะ ดีงามนะ คือสัญญาณความไบรท์สดใส ชีวิตจะไบรท์สดใสขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณ แล้วก็จะมีการพัฒนาพันธะหัวใจนะคะ สัญญาณนี้เกิดขึ้นแสดงว่าคุณทั้งคู่จะมีการพัฒนาสัญญาใจพันธะหัวใจอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้สำเร็จนะคะ พลังงานในอนาคต คนคนนี้เหมือนเขากังวลนะคะ ที่อยากจะทำให้เรื่องความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จผู้อ่านเปิดไพ่ clarify ให้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เขากังวล สัญญาณออกมาบอกว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องตัดสินใจนะคะ แล้วเขาต้องบุกตะลุยไปข้างหน้า เพื่อจะทำให้ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จนะคะ มีสัญญาณการเริ่มต้นความรักใหม่ระหว่างคุณสองคนปรากฏขึ้นด้วยนะคะ เป็นคู่ที่ต้องมีสตอรี่มีเรื่องราวในการพัฒนาความสัมพันธ์จนกระทั่งได้สร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ว้าวมากนะคะ ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ อะไรคือเสน่ห์ของคนคนนั้นนะที่จะมัดใจคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า เขาจะทำให้ตัวคุณเนี่ยเหมือนได้ค้นพบความรักหรือเส้นทางใหม่ในชีวิตนะคะ เป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกทึ่งมากประทับใจมากนะคะ เหมือนเกิด perspective เกิดมุมมองชีวิตอะไรใหม่ๆ มีอะไรมิติใหม่เข้ามานั่นเองนะ แล้วก็เขาจะทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นใจนะคะ การเยียวยาสัญญาณนี้ปรากฏขึ้น หมายความว่าความรักครั้งนี้ของเขาจะทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น หรือว่าจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ ฟื้นจากเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่คุณเคยเจอมาก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วจะทำให้คุณเข้มแข็งเชื่อมั่นในความรักนะ อีกอย่างหนึ่งระหว่างคุณกับเขามี เซนส์หรือว่ามีความรู้สึกที่ผูกพันกันนะคะ คอมมูนิออน คือเป็นลักษณะของการสื่อสารที่ผูกพันกันระดับจิตวิญญาณนะคะ สัญญาณนี้สะท้อนได้ไปถึงคู่โซเมตนะคะ ที่มีความผูกพันกันในระดับจิตวิญญาณด้วยนะ จะผูกพันลึกซึ้งมากๆนะคะ ว้าวมากนะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอะไรที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกทำให้คนโสดชาวธาตุไฟยังไม่เจอคนคนนี้นะคะ หรือว่าเรื่องราวในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน อะไรที่ยังไม่ราบรื่น แล้วยังติดล็อกอยู่ประมาณนี้นะ มีสัญญาณปรากฏขึ้นสองประเด็นนะคะ เป็นเรื่องราวของการเงินอันนึงนะ เป็นเหมือนเรื่องของการบริหารจัดการด้านการเงิน การลงทุนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนโสดชาวธาตุไฟคุณก็อาจจะเหมือนกับใช้เวลาไปในเรื่องของการสร้างฐานะก็ได้นะคะ ลงทุนธุรกิจสร้างฐานะเรื่องการงานการเงิน เลยทำให้ยังไม่มีเวลามาดูแลเรื่องความรักอย่างนี้ก็ได้ <laughs> สัญญาณออกมาประมาณนั้นนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งจะมีเรื่องราวของครอบครัวปรากฏขึ้นนะคะ จะมีอิทธิพลของคนโดยรอบที่น่าจะส่งผลต่อความรักความสัมพันธ์ หรือว่าส่งผลต่อคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ดังนั้นคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ คนคนนั้นในความสัมพันธ์หรือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ขอให้คุณเหมือนบริหารจัดการชีวิตความสมดุลนั่นเอง จะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องของความรักด้วย เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งก็จะกล่าวออกมาบอกว่าอยากให้ชาวธาตุไฟนะคะ ถ้ามีปัจจัยโดยรอบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวที่มีอิทธิพลต่อความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้คุณใช้พลังของความรักความเมตตานะคะ ที่จัดการทุกอย่างให้ทุกคนสบายใจนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเอง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ขอให้มั่นใจในตัวเองว่าคุณจะได้รับความรักที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตเราอย่างเงี้ย แล้วจะทำให้คุณมีพลังงานบวกมากขึ้น จัดการทุกอย่างด้วยพลังงานบวกนะคะ ที่สำคัญนะคะ จักระออกมาบอกว่าคู่ของคุณสัมพันธ์กันลึกซึ้งทางจิตวิญญาณนะ สอดคล้องกับปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติเลยนะคะ ดังนั้นยังไงก็ตามคุณกับเขาเหมือนจะมีแรงดึงดูดให้มาเจอกัน มีสัญญาณของพรหมลิขิตปรากฏขึ้นด้วยว้าวมากนะคะ สัญญาณพรหมลิขิตปรากฏขึ้น แสดงว่าจะมีทางเลือกให้กับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ที่คุณต้องมีการเลือกนั่นเอง จะมีพลังงานบุญที่เชื่อมโยงกับจักรวาลเทวดานางฟ้านะคะ ที่จะดึงดูดเส้นทางของพรหมลิขิตคู่ของคุณนะ ไปในเส้นทางที่สวยงาม แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ ว้าวมากนะคะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ เหล่าเทวดานางฟ้านะ อยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ สัญญาณออกมาว้าวมากๆนะคะ คือสัญญาณ True Love แล้วก็ New Love กรีดยาวๆเลยนะคะ มีสัญญาณความรักใหม่ปรากฏขึ้นนะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะ แล้วคนคนนี้ยังเป็นรักแท้ของคุณด้วยนะคะ สัญญาณสวยมากนะคะ ช่วงนี้เมษายนนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟคุณน่าจะมีเกณฑ์ในการดึงดูดคู่เข้ามานะ ทีนี้คู่ของคุณน่าจะมีเรื่องของพลังงานบุญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ สำหรับคนโสดชาวธาตุไฟคนไหนที่มีการอธิษฐานวอนขอขอพรนะคะ ในเรื่องของคู่ มีสัญญาณออกมาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอธิษฐานวอนขอได้ยินคุณนะคะ แล้วก็จะจัดสรรหรือว่าจะส่งคู่เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ว้าวมากเลยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ให้มองเห็นความเข้มแข็งของตัวเรานะคะ ว่าเราทำอะไรมาหลายๆอย่างนะ มั่นใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองเยอะๆเลยนะคะ สิ่งนี้จะเป็นพลังงานบวกที่สำคัญที่จะทำให้คุณจัดการทุกเรื่องราวได้ ให้สำเร็จได้ด้วยนะคะ ด้วยพลังงานบวกนะ ว้าวมากเลยนะ ผู้อ่านเห็นพลังงานของตัวเลขขึ้นมานะคะ เป็นสัญญาณของความรักที่มีอิทธิพลของครอบครัวหรือคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ต้องใช้สติสมาธิการคิดแบบเชิงบริหารจัดการนะคะ ไม่ได้คิดธรรมดานะ <laughs> เหมือนกับว่ามันจะสร้างเป็นพลังงานบุญที่จะต่อยอดให้คุณได้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็คนรักของคุณเนี่ยก็มีสัญญาณการเงินเด่นมาก แสดงว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของฐานะ การงานการเงินอะไรอย่างนี้เลยนะคะ สัญญาณสวยมากนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ